สวัสดีค่ะ สวัสดีความรักชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะธาตุไฟ คลิปนี้มาเช็คพลังงานความรักเจาะจงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนหน้าก็เป็นเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์แล้ว มาดูว่าความรักชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไร ไพ่อยากจะบอกอะไร กับชาวราศีสิงห์ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในความรัก ในเดือนความรักวันวาเลนไทน์ Sword and Rose Separation มีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณ คิดเกี่ยวกับคุณ แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตระหว่าง คุณและเขา ความซื่อสัตย์กำลังปกป้องความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขา ใครบางคนจะเป็น ความรักเข้ามาเยียวยาบาดแผล ที่ขาดหายไปของคนโสดด้วย และใครบางคนที่อยู่ไกลก็เหมือนจะได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องซื่อสัตย์ต่อกันแล้วก็ไว้ใจกันจริงๆนะคะ มีพลังงานความรักสอดแทรกเข้ามา ตัวเลือกในความสัมพันธ์ นั่นคือใครบางคนที่จะเข้ามาทำให้คุณได้เหมือนค้นหาตามหาคนคนนั้นที่ใช่ อาจจะได้ออกเดทคุยๆรู้จักกันแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังคงบางท่านอาจจะแบบว่า คุยๆไปยังไม่มีอะไรในความชัดเจนในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ คนโสดต้องบอกว่าเปิดเดทเปิดใจหรือว่าอาจจะยังไม่พร้อม อาจจะต้องเหมือนโฟกัสงานแล้วก็โฟกัสการเงินไปก่อนนะคะ บาดแผลที่เสียใจมาเชื่อว่าคนโสดยังไม่พร้อมที่จะมีใครคนใหม่นั่นเอง Conversation ค่ะ ใครบางคนกำลังที่จะ ต้องการได้ยินเสียงคุณ เหมือนคุณจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะ เขาอยากที่จะคุย อยากที่จะได้ยินเสียง อยากสนทนา อยากพูดคุย อยากที่จะบอกความคิดถึง บอกรัก บอกความคิดถึงกับคุณนั่นเอง ความรักความสัมพันธ์เหมือนความเสียใจบางอย่างที่เป็นความเจ็บปวดจะมาลายหายไปนะคะ ขอให้เชื่อมั่นพลังงานของชาวราศีสิงห์ ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็บางอย่างที่เป็นความเสียใจความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมา ความรู้สึกที่แย่ ความรู้สึกที่ยังไม่พร้อม แนะนำให้เป็นโสดแบบ มั่นใจโสดแบบมีคุณค่าในตัวเองเสียก่อนนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอกับความรักที่ ว้าว ที่ดีกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์ ใครบางคนต้องการแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาด้วย และชาวราศีสิงห์คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขามีความแตกต่าง กับคุณในด้าน วัฒนธรรม ฐานะการเงิน คุณวุฒิวัยวุฒิหรือว่าคุณค่าบางอย่างนะคะ เหมือน มุมมอง การใช้ชีวิตมุมมองเหตุและผล มุมมองของความสัมพันธ์ วัฒนธรรม หรือความคิดอะไรแบบนี้มีความแตกต่างกัน values นะคะ เพราะฉะนั้น ชาวราศีสิงห์คุณจะได้เจอกับใครที่มีความแตกต่างกัน ต่างทั้งความคิดอายุที่ต่างกัน และเหมือนใครบางคนกำลังติดตามคุณอยู่ แล้วก็ สอดส่องสตอรี่เรื่องราวของคุณ เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุย หรือเพื่อที่จะปรับความเข้าใจในความสัมพันธ์ หรือเพื่อที่จะอยากรู้จักแล้วก็เรียนรู้ พลังงานความรักชาวราศีสิงห์ ถ้าอะไรบางสิ่งที่เป็นความ เจ็บความเสียใจนะคะ ใครบางคนต้องการแก้ไขความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างที่บอกไป เหมือนกับว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเหมือนต้อง กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ control พลังงาน ใจเย็นๆกับความสัมพันธ์ เพราะว่าเป็นเรื่อง ละเอียดอ่อน ความรักชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์วัน วาเลนไทน์อะไรกำลังจะเกิดขึ้น trust เชื่อในหัวใจของคุณ หัวใจของคุณกำลังไกด์คุณ ว่าให้คุณได้พบเจอได้เห็นกับความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ความสัมพันธ์ที่เป็นคนที่ใช่คนที่ รักแล้วก็รักแท้จริงๆนะอาจจะมีตัวหลอกตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นหัวใจของคุณจะบอกคุณ หัวใจของคุณจะไกด์คุณ Window A new adventure in love is coming get ready ชาวราศีสิงห์นะคะ เชื่อว่านี่คือความท้าทายและ The Star ความเชื่อและก็ความหวังในความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้น พลังงานชาวราศีสิงห์ธาตุไฟต้องบอกว่าเหมือนแรงศรัทธาในความรักและความเชื่อออกมาจากตัวตนของคุณ หัวใจของคุณกำลังทำงานเกี่ยวกับ ความท้าทายหรือว่าความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือ chapter ใหม่ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นของชาวราศีสิงห์ spark และนี่คือสัญญาณของการได้พบเจอ spark ความรักแรงดึงดูดถูกชะตาต้องตาต้องใจหรือว่าพบรักความรู้สึกกับใครบางคน หรือพลังงานบางอย่างกำลังบอกถึงการแบบ ได้เริ่มต้นที่จะ apology กล่าวคำว่าขอโทษเสียใจหรือบางอย่างของกันและกัน นั่นหมายถึงอะไรที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาจะเกิดการแบบเหมือนฉุกคิดหรือว่าตกผลึกกับความรู้สึกการกระทำหรือเหตุการณ์นั้นได้ เพื่อที่จะ ปล่อยวางขอโทษ นะคะ กับสิ่งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคำพูดบางอย่าง หรือการกระทำบางอย่างนะคะ ของชาวราศีสิงห์เพราะฉะนั้นมันจะมีการไปต่อได้ แต่การไปต่อหรือการปรับความเข้าใจก็จะเป็นเหมือนกับว่าอีก chapter หนึ่งของความสัมพันธ์ที่กำลังเดินหน้าต่อไป ชาวราศีสิงห์ยืนยันว่าคุณกำลังได้พบเจอกับรักแท้นี่คือ true love และเป็นความรักที่ลึกซึ้งมาก เหมือน step ต่อไปนี้ของชาวราศีสิงห์ใครที่แยกกันนะคะ ความจริงจะปรากฏกับความรู้สึกเหมือนกับว่า ปลดปล่อยพลังงานที่เป็นอัตตาอีโก้ของตัวเอง เพื่อที่จะปรับความเข้าใจพูดคุยขอโทษด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งละเอียดอ่อนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างหรือระยะทางหรืออะไรบางสิ่งที่ คุณค่าของคนทั้งสองคนที่มีความแตกต่างกันในเรื่องเชิงของวัฒนธรรมหรือศาสนาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ รักแท้ไม่ได้มาง่ายๆ ทุกคน เพราะฉะนั้นเหมือนคุณจะกำลังได้เรียนรู้บทเรียนกับรักแท้ใน step ของความสัมพันธ์ที่ เป็นแบบ step by step และนี่คือ heart to heart conversation ใครบางคนกำลังสื่อสาร แล้วก็ติดตามคุณ ปรับพลังงานภายในเพื่อจูนเข้าหาคุณ เพื่อรู้สึกถึงการที่ได้เหมือนกับ heart to heart conversation ต่อกัน เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องเป็นอะไรที่ซับซ้อนในความรักความสัมพันธ์กับพลังงานที่แตกต่าง และเหมือนกับใครบางคนเขาจะเหมือนกับทำให้เราเข้าใจคำว่าการสื่อสารกันด้วยหัวใจ นะคะ อันนี้สำคัญมากๆกับ deep connect ของความสัมพันธ์ของ พลังงานของ true love หรือว่า soul contract นั่นเอง และพลังงานความแตกต่าง yes this is your soulmate คุณกำลังได้เจอ soulmate ของคุณ soulmate ที่กำลังพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปเป็นรักแท้ หรือจะได้เจอ soulmate แบบ หลายๆคนเข้ามานะคะ หลายคนที่เหมือนกับ soulmate คนนั้นก็เป็นเพื่อน soulmate คนนั้นก็เป็นคนรู้สึก เป็นคนที่รักคนที่ชอบคนที่ใช่ หรือเป็น soulmate ที่เป็นกัลยาณมิตร ทุกอย่างมันกำลังทำให้คุณได้เลือกคู่ได้ตัดสินใจ ได้สัมผัสกับ passion พลังงานของหัวใจพลังงานของจิตวิญญาณของคุณที่กำลังเหมือนอนุญาตให้ตัวเองได้เดินหน้ากับความรู้สึกของหัวใจที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข flirt แรงดึงดูดต่อกันนะคะ คนนี้คุณอาจจะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนหรือได้อยู่ใน เพื่อนนะกลุ่มเพื่อนเดียวกัน หรือว่าเขาอาจจะ เข้าหาคุณทางเพื่อนก็ได้ หรือว่ามีเพื่อนร่วมกัน หรืออะไรมีเป็น connection นะคะความสัมพันธ์เป็นกลุ่มเดียวกันนั่นเองทีมเดียวกันนะคะ separation เห็นไหมคะขึ้น2ใบเลย ใครบางคนที่อยู่ไกลกำลังคิดถึงคุณคิดเกี่ยวกับอนาคตที่มีความ แตกต่างกว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ เขากำลังคิดถึงคุณมากและเชื่อว่าใครบางคนกำลังวางแผนที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดการเติบโตเปลี่ยนแปลงก้าวเข้าสู่การ เหมือนแก้ไขอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดเป็นรักแท้เกิดขึ้นนะคะ Wedding คุณจะได้แต่งงาน สถานการณ์ที่คุณเจอต่อไปนี้ไม่ว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรคุณกำลังเป็นผู้เลือกและตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์จะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นขยับสถานะความสัมพันธ์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ True Love เกิดขึ้นตั้งแต่ใบแรกเลย ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ว่า ใครที่คุณกำลังได้เจอ มาดูใครที่คุณกำลังได้เจอ ชาวราศีสิงห์ วันวาเลนไทน์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เจอกับใคร ความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ใบแรกเลย ว้าว Seven of Wands แข็งแกร่งมาก challenge จริงๆนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นความท้าทายใน step ต่อไปที่จะพิสูจน์ถึงคุณค่าของความรักความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง แล้วก็เหมือนก้าวเข้าสู่ระยะเวลาที่เป็น new chapter new adventure จริงๆ เพราะฉะนั้นเหมือนคุณจะได้ฉงนงงงวยกับอะไรบางสิ่งอย่างที่ไม่น่าเชื่อจริงๆด้วย Ace of Wands นะคะ เหมือนความรวดเร็วกำลังจะเกิดขึ้นค่ะทุกคน การเร่ง speed ความรวดเร็วของ Seven of Wands แล้วก็ Ace of Wands บางอย่างที่แบบรอเวลามาเนิ่นนานแล้วกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว การสื่อสารที่รวดเร็ว การเข้าหาที่รวดเร็ว ความชัดเจน ความกระจ่างที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ถูกกระตุ้นนะคะ ให้ความสัมพันธ์มีการ flow ลื่นไหลหรือว่าเซอร์ไพรส์ที่ไม่น่าเชื่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกิดขึ้นนั่นเอง The Lovers The Death ใครที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของคุณ ใครที่ใช่จะอยู่ในชีวิตของคุณ ความมีเสน่ห์ ความรัก ความผูกพัน แรงเสน่หากำลังจะเกิดขึ้น Death and Rebirth การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือว่าการ Reunion กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ครั้งนี้นะคะ บริบทบทบาทพิสูจน์ความรักของคุณและเขากำลังจะเกิดขึ้น นั่นคือความผูกพันที่กำลังรอคอยการ success หรือตกผลึกถึงการกล้าเปิดใจกล้าที่จะอยู่ในชีวิตของกันและกัน Four of Pentacles คุณกำลังได้เจอความรักที่หวงแหนคุณค่าของกันและกันมากๆนะคะ เหมือนใครบางคนต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ Nine of Pentacles เป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตไปด้วยกันจริงๆ คุณกำลังได้เจอใครที่เขาโสด มีเสน่ห์ และเป็นคนที่รู้สึกว่าหัวใจของคุณถามหา หัวใจของคุณรอคอย หัวใจของคุณเหมือนคนคนนี้ตามหาหรือรอมานานแสนนานกับความรักครั้งนี้ เพราะเขาคนนี้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ฉลาดเก่งมีความสามารถ รูปร่างดีนะคะ อาจจะไม่ผอมแล้วก็ไม่อ้วนอะไรแบบนี้นะคะ อยู่ในกำลังดีนั่นเอง แล้วก็เป็นคนที่เรียบหรู luxury ดูดีมีเสน่ห์มากๆ แต่งตัวเก่งมีไลฟ์สไตล์ หรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นดุแล้วก็จริงจัง มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความฉลาดเก่งนะคะ เฉลียวฉลาดมีความมั่นใจนะคะ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน หรือว่าเป็นคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าเป็น Nine of Pentacles หรือว่าเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์รู้จักใช้เงินนะคะ รู้จักที่จะเก็บเงิน หรือว่ามีการวางแผนในด้านของการเงิน Ten of Cups คนคนนี้เป็นครอบครัวของคุณ เป็นความอุดมสมบูรณ์ เป็นความสำเร็จ และคนคนนี้ตามหาความรักแท้ที่เติบโตไปด้วยการตามหาคู่ชีวิตค่ะ คู่ชีวิตเขาอาจจะเคยผ่านการหย่าร้างหรือความเจ็บปวดในอดีตมาอย่าง มากมายนะคะ คนคนนี้ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ที่ดีมากที่นำพาให้คุณได้ไปสู่การแต่งงานสร้างครอบครัวจริงๆ บางท่านจะได้เหมือนได้ รับคำตอบความชัดเจนในความสัมพันธ์จากใครบางคน บางท่านกำลังได้เลือกคู่ ได้ออกเดท ได้พบเจอพบรัก เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าวันเวลากำลังพิสูจน์ให้คุณได้ก้าวไปสู่การแต่งงานรักแท้แล้วก็การเป็นครอบครัวการมีลูกด้วยกันในอนาคตอย่างยั่งยืนนะคะ สวยงามมากๆชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า คุณกำลังได้เจอ The Emperor คนที่อายุมากกว่าคุณพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่ไล่เลี่ยกันแต่มีความ มีเสน่ห์มาก ดูเท่นะคะ ดูเป็นผู้นำแล้วก็รักเดียวใจเดียวด้วยเช่นกันนะคะ โดดเด่นมีเสน่ห์มีไลฟ์สไตล์มากๆกับคนคนนี้นะคะ เซ็กซี่ แล้วก็ ทำงานขยันขันแข็ง อดทน อาจจะแข็งๆตรงๆนะคะ คนคนนี้แต่ว่าเขาคือผู้นำ Divine Masculine ที่เกิดขึ้นและ Divine Feminine ที่เกิดขึ้นด้วย True Love Deep Connect ของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นั่นเอง วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ